ขออีกรอบหนึ่งให้โชคดีสุขีวันเกิด
อันนี้ใครจัดคะ
หัวหน้าหัวหน้าของโกครับ
เรื่อง
บ้าบ้าด้วยล่ะ
วันที่ยี่ห้าเสียแล้ว วันคล้ายวันเกิดของบิ๊ก
ยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้า
ยี่ห้า
อีกนาน
เจ็ดหก ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัย คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ
แข็งแรงนะแล้วก็ ไม่ยอมให้ใครจัดให้สักปีหรือแม้กระทั่งแบบว่าจะพาไปกินจะอะไรก็ไม่ยอม
เขาไม่ยอมจัด
แต่ปีนี้ต้องแก้แค้นให้ได้นะ
ไม่ก็เลย
คนนี้แหละนะที่ ดูแลชีวิตพ่อสมเกียรติ
อื
ให้ให้
นะ
มนะ
ไต
ที่ให้ไตพ่อสมเกียรติ คนนี้นะพ่อสมเกียรติเลยอยู่จนเปิดจนสร้างอาคารมูลนิธิเสร็จ แล้วก็เปิดอาคารมูลนิธิเสร็จ
แต่เขาแต่เขาบริจาคไตแต่ก็ยังมีน้องบูม
สามปี อยู่อยู่อีกสามปีพ่อก็เลยจากไป นะก็ต้องจริงๆแล้วร่วมกตัญญูต้องเขาด้วยล่ะไม่งั้นร่วมกตัญญูตอนนั้นก็ยังทำไม่เสร็จ ตั้งตั้งแต่ศาลเจ้าตั้งแต่
ตอนนี้
ตึกเลยไม่งั้นบาบ้าเหนื่อยอยู่คนเดียวก็แล้วกันรับรอง แล้วไม่รู้จะทำไงอ่ะบาบ้าต่อเลย
ตอนนี้น้องบูม จบไปขับเครื่องบินนะวิศวะการบินเป็นนักบินแล้ว
เป็นนักบินแล้ว
เอ่อที่ไม่ได้มาเพราะว่าซ้อมวันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดรับจากประเทศ
โอ้
เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
โห
เป็นของขวัญให้ลูกพี่
นะเป็นของขวัญ
นะเจริญรุ่งเรือง
เป็นของขวัญวันเกิดเลยนะครับ
อ้าวไปนี่อ้าวแม่หลวงพี่หน่อยหลวงพี่
เอาดอก ครับ
อ่า อ่า
อ่า
เอ๊ะ
อ่า ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้อยู่ไหนของเอ๋ ของเอ๋อะ
โอ้โห
เพราะเราต้องอยู่เขามาโกงไง
ไม่
เพราะเราอยู่เขามาโกง
อ๋อวันเกิด วันเกิดตรงนะ วันเกิดตรง
ไม่อยู่
พวกเราก็มีภารกิจกันอีกนะครับ
เราอยู่เขามาโกง
มาเลย
Happy birthday
แข็งแรงแข็งแรงนะบอลนะมีแต่คนรักนะ
รวบตัวถามเองเองยังไม่รู้เลยวันที่เท่าไหร่
ไม่เคยรู้เรื่อง เขาทำ ภาระน้อยๆหน่อยนะ
ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกเลยที่เราได้เห็นภาพแบบนี้เพราะว่าแมนพี่บิ๊กไม่ยอม พี่บิ๊กไม่ยอมให้จัดนะ ปีนี้เป็นปีแรกเลยนะหัวหน้า หัวหน้าทำพี่บิ๊กน้ำตาไหลเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณจ้า
อื ม
ขอบคุณครับพี่พร ขอบคุณค่ะครับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับพี่ครับ
นี่ขออนุญาตมาแล้วมาด้วย
อืม
ปล่อยลมด้วยนะ ไม่ต้องเลย ครับ ขอบคุณค่ะ ครับ เป็นร่มโพร่มไทรให้น้องๆไปนานๆนะครับ ครับขอบคุณครับ
อันนี้ให้หลายๆดอก
โอ้โห
ให้ให้แทนใครให้แทนใคร
ให้แทนน้องหยงด้วย
ให้แทนใครเนี่ย
ไม่เขตเหนือมีหลายดอก ว่าสวัสดีครับ
เฮ้ย
ครับก็ ขอบคุณครับพี่แทน
อืม นะครับครอบครัว อาร์ เค ยู นะครับ อยากให้ทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนดูไปก็มีความสุขไปด้วยอย่างแน่นอนนะครับ นะครับให้พี่บิ๊กมีความ <laughs> ไอ้ดองไอ้ดอง ไอ้ดองไอ้ดอง ไอ้ดอง
มา
<laughs>
เอออันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่วันเกิดละ พี่บอลจะมาพ่วงอะไรไทยไม่ได้นะ
เอาแล้วพี่โก้อ่ะพี่โก้ พี่โก้ไม่เก็บไว้ดองด้วย พี่โก้ เอ็กเอ็ก
โอ้ยแล้วขอให้โชคดีมีชัยนะพี่นะสุขภาพัแข็งแรง
หัวหน้ากะโกคร บ
และอยู่กับร่วมกตัญญูไปตลอดนะเว้ยดูแลด้วยอ่ะ
หัวหน้ากะโกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหล่น
ดูแลร่วมกตัญญูไปด้วย ม้านะไปให้ม้าดิ
หายไปแล้ว
เหรอ
ม้ากินเค้กไม่ได้ ครับมีความสุขมากนะครับ
ครับอ่ะ
อย่าลืมนะครับ
อ๋อมาแล้วผมคิดว่ายังไม่มา
อย่าลืมมันจะเล่นมันจะเล่น
<laughs> ไอ้โด่งมันจะเอาให้ได้อะพี่ต้น
โด่งบอกว่าโด่งกำลังหลับอยู่แล้วเผอิญว่าได้ยินเสียงเพลง Happy Birthday อยู่คนละงงเงี้ยแล้วก็คว้ากระป๋องแป้งมาก่อนเลย
ออกเลย คว้าเป่าแป้งเลยคือคือรู้ว่าลูกกตัญญู
คือมันเป็นสัญชาตญาณ <laughs> ออกมาอุ้ยเล่นไม่ได้
เบอร์ใหญ่
เก็บเก็บ
เก็บ
ตรงเลย
เก็บป่องแป้งอย่างเร็ว
ไม่คนมันเยอะไง
ครับพี่โก้ ก็ให้พี่บิ๊กเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายชายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคู่พี่พร โอ้ย อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคู่หนึ่งนะครับอ่า
พี่พร